มหาวิทยาลัยนครพนม ขอเชิญเที่ยวงาน เกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด บี ซี จี โมเดล สู่เกษตรมูลค่าสูง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม ภายในงานพบกับนิทรรศการวิชาการภายใต้แนวคิด บี ซี จี โมเดล สู่เกษตรมูลค่าสูง จากสาขาวิชาต่างๆของคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม บูธนิทรรศการวิชาการจากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยนครพนม และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การประชุมวิชาการเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่สอง หัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรเพื่อความมั่นคงทางอาหารสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การฝึกอบรมเกษตรด้านต่างๆ อาทิ การอบรมการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง สุนทรียภาพว่าด้วยศาสตร์แห่งเบียร์ การเสวนาทางด้านการเกษตร เช่น การเสวนาเรื่องธนาคารต้นไม้เพื่อการจำหน่ายคาร์บอนเครดิต การเสวนาเรื่องการขับเคลื่อนผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเศรษฐกิจในปัจจุบันและอนาคต โดยผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ และการเสวนาการเกษตร เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ การแข่งขันทักษะของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เช่น การประกวดส้มตำลีลา การแข่งขันเสียบยอดชวนชม ปิดตากุหลาบ เสียบกิ่งข้างทุเรียน การแข่งขันทำเครื่องดื่มฟิวชั่น จากมันแก้วและสับปะรด การประกวดสวนผักในกระถาง การแข่งขันจัดตู้ปลาสวยงาม การประกวดการออกแบบและจัดสวนถาดสำหรับสำนักงานรักโลก การแข่งขันการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นสำหรับการควบคุมระบบไฟฟ้าในฟาร์ม การแข่งขันทักษะการฟาดแส้ การแข่งขันทักษะไก่อบฟาง และการแข่งขันตกปลา การประกวดและโชว์กระบือสวยงาม ภายใต้ความร่วมมือระหว่างคณะเกษตรและเทคโนโลยี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนม และกิจการร่วมค้า เอส เค เอส ซี การประมูลโคเนื้อแบรงกัส งานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าเกษตรนครพนม การแสดงดนตรีและนันทนาการด้านศิลปวัฒนธรรม โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมและหน่วยงานเครือข่าย การจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสินค้าเบ็ดเตล็ดมากมาย อย่าลืมเกษตรลุ่มโขงครั้งที่ ยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนม สามารถจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าได้ที่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด